พี่พี่เยีน uh. ้องเองสมพี่น้องบายดีพี่น้องเมื่อสุกุสกนเมากมาอยู่ไกลอยไกลป็นพี่น้องทังทางใต้ทางล่าเมื่อสุกุสกนเนาะนี่ตอมมลังว่ะมีปลาเสืออมมลงด้วยซึ่งพี่น้องกเลยตัไป

มี่คนเบียดเยพี่น้องมันกต้มยาพี่น้องสติกะร้มยาเนาะพี่น้องต้มยาเจดีสอนแล้วขังที่สองสติกะไปด้วเตนาะพี่น้องประมาณสิบเอ็ดมุ่งแล้วพ่แม่ก็ถทษพี่น้องประมาณสิบมุ่งนี่แหละพี่ไม่เดอนไม่นลพี่น้องไก่เดินไม จยากช่งคุ้งแนวก็ลาว่ามันมีถูกีหลับน้องเพิ่น <c oughs> จนังไดก็เอาใจสวยทันสติกบ้านาานาชั้นแนวในเด้อพี่น้องสู้ๆต่อกันห่านเพิ่นก็ไม่รูล้ละเราพี่น้องนี่กะมาหลังหัวหนาวหนาวพี่น้องสติก็ตื่นเพราอถ้าบ่าสติกก็หนาวแห้งอีหลี่ได้พี่น้องช่ววงนนนี้มัหาจังไดแบบหนาวดีอ่ะยังมีว่าบ่ามีลมน้อพี่น้องถ้ามีลมแห้งหนาวอีหลีอร่อยเลย การทำสติก็มาล้างหัวให้มันสะอาดสะอาดนม่เป็น้องตัดสางสางทำผมซช้มือคนเบียดได้พป่น้องปกตินี่สติสุดไปเห็นน้องคนลลาวตลอดแต่ว่าสติมาเห็นผมครังนี้นี่สติรู้สึกว่าแบบบ่อยว่ะเออเห็นละเอียดกว่าคนลลาวนะพี่น้องสติก็ถามแกถามว่าเห็นผมมาได้จากปีแล้วข้าก็บอกว่าหาหกปีแล้วล่ะ ลงหัวบอนสถานที่เห็ดกับบริลลูลาลังการเราคุณอน่างกับธรรมดาธรรมดาบนองบรรงอะนะแเด็กดก็เลยหมักแบบบนรงในเหมือนกันมีแบบลูลาแบบน้องเองบคนร้ายอึดอัดนะคนหนังก็มาเห็นหนังต้นเองก็มาเห็นน,นี่นะซิกแบบว่ามักแบบชุ่มตัวชุ่มตัวนะพี่น้องลูกค้าบริหลายแต่ว่านี่ก็ลูกค้าหลายตลอดเลยพี่เนาะเพราะว่านี่ก็ยืดสองคนาะ มันก็หลังผมหมายล่างว่าหายลังมันยากมากไปหนึ่งนะงานจากนั้นก็ที่กระสิอัีไอ้พี่น้องเบิึงละพี่น้องนี่ว่ะทางโอซิมมคุนเบียด์นี่พี่น้องเนี่ยแม่จิโมคุนเล่าซาเบียดแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวแล้วแหละมีลูกมีต่อสามคนมามาหาพระมาหากินหนูปิเดล่าหนะพี่น้องคืออาเซวเป็นเหตุการ์เซว่าแบบ ใช้ใจอยู่นะตามทีติชตี้ไปหาตลอดก็คือแบบคือแบว่าแบบเล็กหน่อยจินะพี่น้องเล็กไม่เห็ดผมอะไรก็ติกระบอยักมันใจเท่าไรเนาะพี่น้องจีน่าเพิ่นกัใส่ใจอยู่ผู้ใหญ่พ่อเนาะนี่ครับหัวซาหัวพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็นาวอินี้นาวแบบเย็นๆน่ะ แต่ว่าบ่มีลมเป็นใดก็กลาบมาไหวจะเปงนาวาซาพันหลังจากนั้นก็นลาลาลา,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 ลา ไปมาพีาพทัวร์นอนไปเลยสนักสนอมได้เติมได้พี่น้องหกันได้อีกวันนี้มาเจ้านีนนนนนดได้่ด <lunch> อนองนมไนาต่อพี่น้องไอ้ไนาตวไอ้ไนักก็มาด่วยหนดังพี่น้งอนงมา แต่มะนเอาเอ้มันนานมัน่วช่วยไอ้ซังดี้นั่นไ่น้องแต่หัวหัวคนกับหัวกระปุกอันเนี้ยล่ะกะไก่ตัวสติกะอะไรนั่นคยอบมาแล้วล่ะอ่างอ่างนากนไม่นานก็ตีโอ้โหห่าจังวันใจอะถึงเวลาของเขาคนแหละไี่ใหม่ล้วพี่น้องนี่ตุ้มใหม่ส่วงตุ้มใหม่มันจะออกมาเป็นสไตล์ไหนนั่นอิจารามา มาเป่าผมด้วยันนี้พี่น้องเป่าผมหนีผมด้วยันนี่เป่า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 แล้วมันนี่พี่น้องหน้าผมสติ๊กออกมาค่ะสีระมาณนี้ละพี่น้องสวยรูปสวยไปเบิ่งน้ำกันด้วยพี่น้องคุณนายออกมาชุกผมสติ๊กประมาณนี้ละพี่น้องออกมาอุ้ยเจดีย์ผมสติ๊กว่ะตัดปลายหันออกมาแล้วโอน่ายกก้ารขัดกรรยืดผมของซาเบีะแล้วพี่น้องสีมือ ก,กันไหมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสองสติ๊กนานเด้ดดอเป็น้องเจอกันในคลิปหน้าสบาย